ขอบคุณนะโลกนี้ที่มันมีแต่ความทุกข์ มันเป็นโรงเรียนสอนเราให้เราได้รู้จักรสชาติของมัน เราอาศัยความทุกข์ที่มีอยู่ในโลกนี้แหละจึงได้เรียนรู้วัฏฏะสงสาร จึงได้ภาคเพียรพยายามอาศัยโลกนี้เป็นโรงเรียน นี่วิสังหราหรังเอเกเอกเจนันจะโอสถัง ยาพิษอันร้ายแรง เสมือนความทุกข์ในวัฏสงสารนี้ ของคนน่ะแต่มันจะกลายเป็นโอสถอันวิเศษสำหรับรักษาโรค ของคนฉลาดไอ้คนน่ะ ความทุกข์ในโลกนี้กลายเป็นยารักษาจิตใจให้เรียนรู้ โรคทางจิตทางวิญญาณโรคอุปทานโรคอวิชชา นั่นมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าได้เสียอกเสียใจไม่ได้ทานก็อย่าไปร้องห่มร้องไห้เรายากเราจนเราทำบุญอย่างยิ่งใหญ่ชนิดที่ ทานกี่หมื่นล้านก็ไม่ได้เท่ามานั่งสมาธิอยู่อย่างนี้ บ่คือแม่ใหญ่ผู้ลางคนไหนนั่งสมาธิจน ก้นสีด้าน ปรารถนาอยากเป็นสาวหมอลำ ศาสนาก็ให้ผู้ขาได้เป็นสาวหมอลำว่าซั่นมีแต่ผู้อยากเบิ่งว่าซั่น เดี๋ยวนี้เราก็เศร้าละล่ะแม่ใหญ่แจ้งดอกมันผู้อื่นผู้อื่นดอก เศร้าอยากเป็นสาวหมอลำแล้ว เอาพิมเสน ไปแลกอะไรนะ เอาทองคำมาแลกตะกั่วมันใช้ไม่ได้เพราะนั้นพวกเรามานี่มันมา มุ่งมั่นเพื่อจะ มาฝึกมาเรียนรู้เรื่องสมาธิภาวนานี้เอง มันเป็นเรื่องยาก ทีนี้ก็กลับคืนมาสู่เรื่องสมาธิของพวกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจให้ยิ่งขึ้น